พี่หมาย เอาสร้อยสวมข้อคอของเติ้ลทันที กรีด เสียงกรีดร้องของเติ้ลดังสนั่นหวั่นไหว เธอก็ล้มฟุบและหมดสติลง พวกเราช่วยกันหามเธอไปนอนตรงโซฟา แต่ละคนต่างสะบักสะบอนกันไปตามๆกัน ลูกน้องของพี่หมายเปิดประตูม้วนหน้าร้านขึ้น แสงอาทิตย์ยามเช้าส่งสัญญาณของเช้าวันใหม่ เริ่มสาดส่องไปทั่วบริเวณ ทีนี้เอาไงกันต่อดี พาเติ้ลไปที่โรงพยาบาลกันดีไหม แจนถามขึ้น ขณะที่ทุกคนต่างนั่งล้อมวงเพื่อดูอาการของเติ้ล หนังสือเล่มนั้นอยู่ไหน พี่หมายที่นั่งอยู่หันมาถามผม ผมเดินไปหยิบหนังสือที่วางไว้บนโต๊ะที่เล่นผีถ้วยแก้วส่งให้แก เออเดี๋ยวก่อนครับ ผมเหมือนนึกอะไรออก รีบหยิบเอาหนังสือมาเปิดที่หน้าท้าย หยิบเอาสายรัดหนังสือที่เหน็บไว้ เอามารัดหนังสือไว้ตามเดิมแล้วส่งให้พี่หมาย พี่หมายเจ้าของร้านร่างยักษ์หยิบหนังสือขึ้นดู แล้วแกก็บอกให้ไปเอาผ้าเย็นมาลูบหน้าปลุกเติ้ลให้ตื่น จากนั้น แกบอกให้ผมเดินตามแกไปที่หน้าร้าน ผมหันไปมองเพื่อนๆ เป้พยักหน้าให้ผมเดินตามออกไป พวกเราทุกคนที่เหลือเดินตามพี่หมายไปที่หน้าร้าน พี่หมายสั่งให้ลูกน้องแก วิ่งไปซื้อข้าวถุงแกงถุง และดอกไม้ไหว้พระมาสามชุด สำหรับผมเติ้ลและตัวแก เพื่อทำบุญใส่บาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และขอขมาให้กับวิญญาณดวงนั้น ไม่นาน ก็มีหลวงตาองค์หนึ่งเดินบิณฑบาตผ่านมากับลูกศิษย์ ท่านเดินมาถึงหน้าร้านก็หยุดรับใส่บาตรจากพวกเรา พอท่านทำกรวดน้ำให้พรเสร็จ ท่านก็พูดกับพี่หมายว่า เขา มาตามของของเขา เอาอะไรของเขามาล่ะ พี่หมายและพวกเราต่างมองหลวงพ่อด้วยความประหลาดใจ รีบหยิบหนังสือเล่มนั้นยื่นให้ท่านดู หนังสือเล่มนี้ครับท่าน น้องลูกค้าไปซื้อมาจากร้านมือสองครับ พี่หมายอธิบายพร้อมยกมือไหว้ หลวงตาท่านหันไปมองตรงริมฟุตบาท แล้วก็กล่าวขึ้น โยม เขาไม่ได้ตั้งใจรบกวนอะไร ให้อภัยเขาเถิด จะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน หลวงตากล่าวเสร็จ ท่านถอนหายใจเบาๆ หันไปชำเลืองลูกศิษย์ จ้อย รับหนังสือจากพี่เขามา ท่านพูดเสร็จก็เดินนำหน้าออกไป พี่หมายรีบส่งหนังสือใส่ย่ามลูกศิษย์ แล้วพวกเราต่างนั่งพนมมือมองดูท่านและลูกศิษย์เดินจากไป ใครจะไปคิดว่าการซื้อหนังสือมือสองเล่มหนึ่ง จะทำให้เกิดเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆ มากมายได้ขนาดนี้ จากนี้ไป ผมคงเข็ดกับการซื้อของมือสองไปอีกนาน